สวัสดีครับ กลับมาเกาะติดข่าวสารความเคลื่อนไหวล่าสุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ ยังไงก็ไม่ไปครับสำหรับทางด้านอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูจอมสร้างคอนเทนต์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มีรายงานข่าวนะครับจากทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ระบุว่าอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปครับแม้จะมีข่าวลือว่ารูเบนอมรินกำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ก็ตาม แมนยูนี่ควักกระเป๋าจ่ายเงินไปถึง สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ในการคว้าตัวโอนาน่ามาจากอินเตอร์มิลาน ตลอดช่วงระยะเวลาที่อยู่กับสโมสรมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เขาไม่เคยสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจเลยนะครับเนื่องจากฟอร์มการเล่นของเขาที่มันไม่มีความคงเส้นคงวา ผู้รักษาประตูชาวแคเมรูนนี่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสองลูกที่ทีมเสียไปในเกมที่เอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปได้สามประตูต่อสองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ลงเล่นให้กับแมนยู หกสิบห้า นัดในศึกพรีเมียร์ลีกโอนาน่าเสียไปแล้วถึง เก้าสิบเจ็ด ประตูครับเก็บคลีนชีทได้แค่ สิบหก นัดเท่านั้นเอง ก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานข่าวว่าอนาคตของทางด้านอังเดรโอนาน่านี่มีความไม่แน่นอนเพราะว่ารูเบนอมรินต้องการที่อยากจะหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแทนที่แต่เจ้าตัวนะครับได้ออกมาระบุแล้วว่าเขามีความมุ่งมั่นที่จะอยู่กับ Red Devil ต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้ว่าฟอร์มของเขาจะตกต่ำก็ตาม แต่ทางด้านซามูเอลลูเคิร์สนะครับได้ออกมาระบุว่าอมรินต้องการที่อยากจะหาผู้รักษาประตูคนใหม่แต่โอนาน่ามองว่ายูไนเต็ดคือสโมสรเดียวที่เขาอยากจะอยู่ด้วยแหม่รักตายเลย ทอมฮีตันนะครับผู้รักษาประตูมากประสบการณ์มีแนวโน้มว่าจะแขวนถุงมือหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับสัญญาของเขาหมดลงพอดี นอกจากนี้ทางด้านบายินเดียนี่ก็ต้องการที่อยากจะออกจากแมนยูด้วยนะครับเพราะว่าเขาต้องการที่อยากจะหาโอกาสลงเล่นให้มันมากกว่านี้ก่อนที่จะถึงศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก อีกเหตุผลหนึ่งที่แมนยูต้องการที่จะหาผู้รักษาประตูคนใหม่ก็คือ โอนาน่าจะต้องเดินทางไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในเดือนธันวาคมทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะไม่มีผู้รักษาประตูนะครับในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็เลยจำเป็นครับจะต้องมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาแทนที่ นอกจากว่าแมนยูนี่จะไปกล่อมทางด้านบายินเดียนี่ให้ยอมอยู่กับทีมต่อนะครับแต่ว่าถ้าหากบายินเดียอยู่กับทีมต่อนี่แมนยูจะต้องยกให้เขาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับตรงนี้ก็อะไรเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่านะเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่เสียเงินโดยใช่เหตุมาหลายต่อหลายครั้งแล้วครับก็ตอนไปซื้ออังเดรโอนาน่ามามีแต่คนชมนะครับชมอินเตอร์มิลานนะครับไม่ใช่ชมแมนยูเลยนะครับว่าโอ้อินเตอร์มิลานนี่สุดยอดจริงๆครับสามารถที่จะขายอังเดรโอนาน่าให้กับแมนยูได้ด้วยราคาค่าตัวที่แพงมหาศาลขนาดนี้ อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ยังมีการระบุนะครับว่าถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ต้องการอยากจะขายโอนาน่าในซัมเมอร์นี้นะครับแมนยูต้องการอยากจะได้ค่าตัวอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามสอง ล้านปอนด์ครับ นั่นคือราคาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องจ่ายให้กับทางด้านอังเดรโอนาน่าอีก สาม ปีที่เหลือครับในสัญญาของเขาแมนยูก็เลยบอกว่างั้นขายในราคานี้แล้วกันนะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะครับในเรื่องของกฎทางด้านการเงินครับ ยี่สิบแปดจุดสามสอง ล้านปอนด์นะครับสำหรับค่าตัวของอังเดรโอนาน่าก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่าแมนยูตั้งราคาขนาดนี้นี่จะมีใครเนี่ยที่จะมีการเสนอซื้ออังเดรโอนาน่าหรือเปล่าแต่เจ้าตัวก็ดันออกมาบอกแล้วนะว่ายังไงเขาจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปครับ หลังจากที่ฟอร์มการเล่นของแอนโทนีนี่สร้างความประทับใจให้กับหลายต่อหลายคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรอัลเบติสต้นสังกัดของเขาในปัจจุบันนะครับถึงแม้ว่าจะไปรูปแบบของการยืมตัวก็ตาม ทางด้านรูเบนอัมรินก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเอ๊ะทำไมแอนโทนีย้ายไปอยู่กับเรอัลเบติสนี่ถึงทำผลงานได้ดีเหลือเกินนะครับ เขาบอกว่าหนึ่งในปัจจัยก็คือว่าไปเล่นที่นู่นเนี่ยเขาไม่ต้องเจอกับแรงปะทะเยอะๆนะไม่เหมือนกับในพรีเมียร์ลีกครับที่ต้องเจอกับแรงปะทะก็เลยทำให้สภาพร่างกายของเขานี่ไม่ไหวผลงานนี่ก็เลยออกมาไม่ดีครับแต่อยู่ที่นั่นเนี่ยมันมันเล่นง่ายกว่านะครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดอยู่ในเวลานี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุ่มเงินไปถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์ตอนที่ไปซื้อมาจากทางด้านอาแจ็กซ์นะครับในยุคของเอริกเทนฮากเมื่อประสบความสำเร็จก็ส่งไปอยู่กับทางด้านเรอัลเบติส แหล่งข่าวนะครับบอกว่าตอนนี้เรอัลเบติสพร้อมที่จะมีการเปิดฉากเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยพวกเขาต้องการที่อยากจะให้ทางด้านแอนโทนีอยู่กับทีมแบบถาวรครับตอนที่แอนโทนีย้ายไปอยู่กับเรอัลเบติสในรูปแบบของการยืมตัวไม่มีออปชั่นในการซื้อขาดแต่อย่างใดทั้งนั้นนะครับแต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นของแอนโทนีในเวลานี้เรอัลเบติสบอกว่าไม่ได้แล้วครับจะต้องรีบคุยครับ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้ต้องการอยากจะได้ค่าตัวของทางด้านแอนโทนีอยู่ที่ราวๆห้าสิบล้านยูโรเรอัลเบติสไม่ให้นะครับห้าสิบล้านยูโรแพงจนเกินไปครับพวกเขานี่จะเปิดฉากเจรจาด้วยราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นครับโอ้โหลดลงมาครึ่งต่อครึ่งเลยห้าสิบล้านยูโรของแมนยูนี่แมนยูก็ขาดทุนมาครึ่งหนึ่งแล้วนะนี่แบบโหขาดทุนลงบีกอะโหถ้าราคานี้นี่รับประกันได้เลยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คงจะไม่ขายให้กับทางด้านเรอัลเบติสนี่หรอกครับ อินิออสนี่บอกนะครับว่าตอนนี้แฮปปี้มากๆครับกับ ผลงานการเล่นของทางด้านแอนโทนีครับตั้งแต่ย้ายไปอยู่กับเรอัลเบติสเพราะว่าทำให้เขานี่ได้รับความสนใจจากหลายต่อหลายทีมนะครับหนึ่งในนั้นก็มีทางด้านยูเวนตุสนะครับแล้วก็มีสองสโมสรจากลีกของทางด้านซาอุด้วยที่ต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านแอนโทนีครับปัจจุบันนี้แอนโทนีรับค่าเหนื่อยอยู่กับแมนยูนี่อยู่ที่สัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์นะครับและยังคงมีสัญญาอยู่กับแมนยู ไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับ บรูโน่ เฟอร์นันเดสนี่ก็ได้ออกมาพูดถึงเกมถัดไปนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงเล่นในศึกยูโรปาลีกกลางสัปดาห์พบกับทางด้านเรอัลโซซิดาดหลังจากที่แมนยูนี่ตกรอบนะครับในศึก เอฟ เอ ครับจะต้องกลับมาให้ได้ โดยทางด้านบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับออกมายอมรับนะครับว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะต้องพร้อมครับเกมกลางสัปดาห์ที่พบกับเรอัลโซซิดาดจะต้องกลับมาให้ได้หลังจากที่ต้องตกรอบอย่างน่าผิดหวังครับในศึก เอฟ เอ ครับด้วยน้ำมือของทางด้านฟูลแลมบรูโน่นี่ก็ช่วยยิงตีเสมอให้กับทีมนะครับก่อนที่จะต้องไปเล่นกันในช่วงต่อเวลาพิเศษแต่สุดท้ายแล้วก็ไปดวลลูกโทษที่จุดโทษแล้วก็แมนยูก็แพ้ไปครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีเหลือแค่ความหวังสุดท้ายนะครับในการที่จะคว้าถ้วยรางวัลในฤดูกาลนี้ก็คือยูโรปาลีกนั่นเองนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องของพรีเมียร์ลีกนี่เลิกหวังไปได้เลยนะครับเขาบอกแน่นอนผมพยายามที่จะช่วยเหลือทีมนะครับ ทีมนี้ตามตีเสมอได้และผมก็พยายามที่จะทำให้เราดีกลับมาชนะให้ได้แต่ว่ามันโชคร้ายครับไม่สามารถจะทำเรื่องดังกล่าวได้ครับ แต่พวกเราจะต้องมองไปข้างหน้าครับจะต้องมองไปจนกระทั่งถึงสิ้นสุดฤดูกาลเราจะต้องโฟกัสไปที่เกมการแข่งขันถัดไปครับพวกเราจะต้องก้าวไปข้างหน้ามันคือหนึ่งในเป้าหมายของพวกเราในฤดูกาลนี้พยายามและไปคว้าถ้วยรางวัลให้ได้ พวกเรารู้ดีนะครับว่าช่วงนี้นี่นักเตะมีปัญหาการบาดเจ็บเยอะแล้วก็พวกเราก็ไม่มีนักเตะให้เลือกใช้มากนักพวกเราต้องเล่นด้วยทีมเดิมๆเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานครับมันก็เป็นอะไรที่ยากลำบากแต่ว่าพวกเรานี่จำเป็นครับจะต้องกลับมาให้ได้และก็โฟกัสที่ตัวของพวกเราเองจะต้องพยายามทำสิ่งที่มันดีที่สุดที่พวกเราสามารถจะทำได้ครับจะต้องพยายามให้ร่างกายนี่กลับมาแข็งแกร่งพร้อมสำหรับเกมถัดไป มันก็จะเป็นเกมที่ยากนะทีมจากสเปนนี่เป็นทีมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วพวกเขามีนักเตะดีๆเต็มไปหมดนะครับเป็นนักเตะที่มีคุณภาพตั้งแต่แดนหลังเลยล่ะ พวกเขานี่คงจะทำให้เราวิ่งอย่างหนักอ่ะและเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราได้บอลพวกเราก็ต้องทำให้เขานี่วิ่งไล่ด้วยเช่นเดียวกันครับโอ้ก็เหนื่อยนะบอกครับว่าเหนื่อยจริงๆครับเกมที่จะพบกับทางด้านเรอัลโซซิดาดถึงแม้ว่าเกมล่าสุดนี้พวกเขาจะแพ้ให้กับบาร์เซโลนาแบบยับเยินสี่ประตูต่อศูนย์ก็ตามนะครับแต่ว่าพวกเขาเล่นด้วยนักเตะแค่สิบคนแล้วเจอกับบาร์เซโลนาในช่วงเวลานี้นี่โหทีมไหนก็เอาลงยากครับเท่ากันนี่ยังยากเลยนะครับเหลือสิบคนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นเกมที่หนักครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะนะครับเพราะว่านี่คือถ้วยความหวังสุดท้ายแล้วครับของแมนยูในฤดูกาลนี้ครับ แล้วก็พบกับ Inside Man เจ็ดได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ